ร้อนกว่าเมษาก็ Foodpanda นี่แหละครับเพื่อนๆช็อป 600 บาทลดไปเลยครับ 200 คนที่สนใจครับผมขึ้น QR code ไว้เอามือถือมาสแกนได้เลยครับมันจะมีลิงก์ด้านบนกดลิงก์ไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็ช้อปปิ้งกันเลยหรือว่าใครจะกดลิงก์ก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆตอนชำระเงินให้ใส่โค้ดนี้นะครับเพื่อนๆที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้เลยสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันสงกรานต์ครับสงกรานต์ปีนี้ติดโควิดครับไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านช้อปปิ้งดีกว่า <laughs> นี่เลยครับวันนี้พามาช้อปปิ้งกับน้อง Foodpanda สั่งของไว้ตั้งแต่สั่งไว้เมื่อคืนนี้เพื่อนๆแต่ก็เลือกเวลาส่งนะครับบอกให้เขามาส่ง9 โมงเช้าวันนี้ของมาส่งแล้วครับวันนี้มีโปรดีๆโปรเด็ดๆนะครับใครยังไม่ได้สมัครยังไม่มีแอปเพื่อนๆกดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับนี่ครับเห็นหลายคนอยากกินนะครับสั่งมาชิมซะหน่อยเป็นทาโร่นะครับทาโร่เส้นสั่งมา2รสนะต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็นี่ครับรสโปรดเย็นตาโฟยังไม่เคยกินนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาลองชิมดูนี่ก็ของโปรดนะครับแจ็คอันนี้ก็ของโปรดครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอันนี้เป็นเยลลี่เพื่อนๆวันนั้นพอดีผมลงจาก BTS นะครับมีการตลาดเขามาแจกของฟรีให้ชิมพอชิมอ้าวมาเห็นยี่ห้อนี้พอดีอร่อยครับหนึบๆนี่ซื้อเลยครับโยเกิร์ตของโฟร์โมสครับเดี๋ยวจะเอามาปั่นใส่อะไรดีเดี๋ยวดูก่อนนะครับอาจจะปั่นใส่กล้วยนะครับโอ้อันนี้มันหนักมากครับเพื่อนๆแห้วครับแห้วชอบกินแห้วมาครับแห้วในน้ำเชื่อมเอาไปแช่เย็นๆนะเพื่อนๆยิ่งช่วงนี้ร้อนๆโอ้โหนี่อันนี้จะเป็นพวกตระกูลนมนะเพื่อนๆผมจะเอามาปั่นนะส่วนมากผมชอบเอามาปั่นใส่กล้วยอันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่สั่งนมมาเยอะเลยครับโอ้จะเป็นดีน่าทั้งนั้นเลยเพราะว่าผมชอบดีน่าเพราะมันหอมนะอันนี้เป็นจมูกข้าวญี่ปุ่นกาบ้ามีแลคตาซอยผสมมาบ้างนะครับเป็นมัทฉะอันนี้เดี๋ยวจะเอามาปั่นอันนี้ก็เป็นดีน่าเหมือนกันเปิบที่เหลือจะเป็นนมทั้งนั้นนี่แลคตาซอยมี2อันมีงาดำสั่งมาหลายรสเลยเพื่อนๆนี่ก็ดีน่า หมดเรียบร้อยแล้วครับ ของทั้งหมดทั้งมวลนี้นะเพื่อนๆเปิดนี้มีบิลครับ รวมทั้งหมด 611 บาทนะครับ แนะนำเลยครับ สงกรานต์นะครับ เป็นโปรสงกรานต์ลดไป 200 บาทเพื่อนๆ ผมจ่ายไป 411 บาท โห คุ้มแบบนี้ไม่บอกได้ไงเนี่ย ก็เลยต้องเอามาแนะนำนะครับเพื่อนๆ ใครยังไม่มีแอปนะครับ โหลดเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ใต้คลิปไว้นะเพื่อนๆ ไปกดโหลดแล้วก็ ยิ่งเราสมัครใหม่นะ มีโปรเยอะเลย วันก่อนผมก็ซื้อ สั่งตัว ปูอบวุ้นเส้นมาเพื่อนๆ ก็ได้รับโค้ดส่วนลดเหมือนกัน 200 ใครยังไม่มีแนะนำเลยนะครับ โหลดเลยโหลดเลย อันนี้ <laughs> กินได้นานอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆ เพราะว่าปั่นก็ประมาณปั่นครั้งหนึ่งก็แค่ 1 กล่องเองนะ ง่ายๆเลยครับ โดยเฉพาะช่วงนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ช็อปออนไลน์ดีกว่าสบายใจสบายใจ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแคปรูปของตัวหน้าออเดอร์ของผมให้ดูด้วยนะ ที่อยู่ในแอปนะครับ Foodpanda ใครยังไม่ได้มีแอปนะครับเพื่อนโหลดเลยจัดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว